พบกันนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ ถึงคิวของหุ้น RBF นะครับรบกวนช่วยรีวิว RBF ให้หน่อยนะครับ หุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ จากงบการเงินซึ่งเป็นข้อมูลอดีตนะครับ ราคาวันนี้ RBF บริษัท อาร์ แอนด์ บี Food Supply จำกัดมหาชนนะครับ ก็คือเกี่ยวกับอาหารนะ Food เจ็ดบาทห้าสิบ วันนี้ลงมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงมา สามเปอร์เซ็นต์ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ จากนั้นผมก็ไปดูหัวข้อข่าวนะครับ ว่าผลดำเนินงานเป็นไงบ้างไตรมาสที่หนึ่งนะครับ กดเข้าไปดูเลยนะครับ ก็เติบโตนะ เติบโตเพิ่มขึ้นนะครับ จาก หก ตังค์กำไรต่อหุ้นเน็ตๆนะครับ หก ตังค์เพิ่มเป็น เจ็ด ตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมจับพื้นฐานผมก็คูณด้วย สี่ ไตรมาสเลยนะครับ เจ็ด สี่ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ ตังค์คูณด้วย พี อี สิบ เท่าก็คือ สองบาทสี่สิบ นะครับ ทีนี้ราคาตรงนี้เท่าไหร่ โอ้โห เจ็ดบาทห้าสิบ นะครับ ผมก็มองว่ามันแพงนะครับ เบื้องต้นนะครับ สองบาทสี่สิบ หรือ สาม บาทแล้วกันนะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เจ็ด บาทก็แพงไป สอง เท่า เพราะฉะนั้นก็ยังยังนะครับ ยังรอดูต่อไปนะครับ หุ้นตัวนี้ ตัวนี้ พี อี โอ้โห เกือบ สี่สิบ เท่าก็ถือว่าแพงนะครับ ปันผลเองก็ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ Price per book ก็สูงนะครับ แล้วก็ Market Cap หมื่นห้าพัน ล้านนะครับ เกษตรอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ตัวนี้หุ้นตัวนี้ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ Food and Supply นี่คือเว็บไซต์นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเขามีอะไรก็เข้าไปดูนะครับ มีเสียงด้วยนะครับ อุตสาหกรรมอาหารนะครับ นี่คือบริษัทในเครือ โอเคนะครับ เกี่ยวกับเราไปก่อนนะครับ นี่คือถ้ามีเวลาแล้วก็มานั่งอ่านข้อมูลพวกนี้นะครับ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ผมขอข้ามไปดูเรื่องของงบการเงินเลยดีกว่านะครับ ซึ่งหุ้นตัวนี้เพิ่งเข้าตลาดนะครับ เพิ่งเข้าตลาดก็เมื่อปีหกสอง โอ้โห สามบรรทัดแรกงบดุลดูดีครับ ก็คือหนี้สินต่ำนะครับ หนี้สินต่ำบวกทุนเท่ากับสินทรัพย์นะครับ สี่พัน ล้าน สี่พัน ล้านเทียบ Market Cap หมื่นห้าพัน นะครับ ผมมองว่าแพงนะ หุ้นตัวนี้เริ่มราคาแพงนะครับ แล้วก็ แต่ก็เติบโตนะ ถ้ามองนี้นะครับ เพราะว่า สี่พันสี่ร้อย อันนี้ สี่พันแปดร้อย นะครับ นี่เพิ่งเข้าตลาดนะครับ เพิ่งจะเริ่มเติบโตนะ แล้วก็ส่วนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นดูดีนะครับ ดูดี งบดูดีหมดเลยนะครับ รายได้ ตอนนี้ไตรมาสเดียว แปดร้อย ล้านนะครับ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง แปด สามนี่เป็น สี่ สาม สอง นะครับ เพราะถ้าทั้งปีก็น่าจะได้ สามพัน ล้านนะครับ ก็เติบโตนะ เพราะหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นเติบโตนะ ยังคงเติบโตเพิ่งเข้าตลาดนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียว นะครับ น่าสนใจแล้วก็กำไรสุทธิถือว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดูดีนะครับ ดูดีดูดี นะครับ เพราะฉะนั้น ราคามันก็เลยขึ้นไปนะครับ ถามว่าแพงไหมแพงนะครับ แต่ก็ถ้ามันเติบโตไปเรื่อยๆ มันก็คุ้มนะครับ แพงวันนี้ถูกวันหน้านะครับ แต่ถ้าต้องภาวนาให้มันโตไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือลักษณะของหุ้นที่เติบโต ครับ พี อี ค่อนข้างไป รวดเร็วนะครับ ขึ้นไป สามถึงสี่สิบ เท่าแล้วนะครับ โอ้ ทีนี้เรามาดูว่าเขาทำอะไรตัวธุรกิจเขานะครับ ก็มาดู รายละเอียด ผลิตและจำหน่ายวัตถุดิบ ส่วนผสมอาหารนะครับ ตามคำสั่งซื้อของลูกค้าภายใต้ ตราสินค้าของบริษัทนะครับ นี่คือ ยี่ห้อนะครับของบริษัท free float เอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า free float น้อยนะครับ เจ้าใหญ่ถืออยู่นะครับ โอ้โห นามสกุลนะครับ เดียวกันเลยนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองถืออยู่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แสดงว่ามีหุ้นเป็นหุ้นที่มีเจ้าของหุ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็เจ้าของก็โอ้โหเป็นกรรมการนะครับ นามสกุลเดียวกันหมดเลยนะครับ สี่ห้า ท่านนะครับ ถือว่าเป็นหุ้นตระกูล นะครับ รัตนภูมิพินโยนะครับ จากนั้นผมก็มาดูกำไร นะครับกำไรก็ถือว่าเพิ่มขึ้นดูดีนะครับหนี้สินต่ำ ยอดขาย นะครับ มีแนวโน้มที่จะเติบโตเพิ่มขึ้นนะ เอาเป็นว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถามว่าณปัจจุบันนี้พื้นฐานอยู่แถวๆเท่าไหร่ก็คือผมอาจจะมองไว้แถวๆสามบาทแล้วกันนะครับ นี่คือพื้นฐานณปัจจุบัน แต่ถ้ามันเติบโตอนาคตก็มันก็โตนะ อันนี้คือต้องต้องคิดนะครับในหลายมิติด้วยนะครับ สิ่งที่ผมพยายามพูด ผมก็จะพูดในเชิงที่ผมเห็นในมิติตรงนี้นะครับ แต่ถ้ามันเติบโตนะครับ อันนั้นก็คือเราต้องคาดการณ์ว่าเออมันโอกาสโตมันก็มีนะ แนวโน้มทิศทางมันยังโตเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะซื้อดักไปได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ ใครจะซื้อ แต่เอาเป็นว่าส่วนตัวผมนะครับ ผมก็มาดูกราฟอีก ทีนึงให้มันชัดเจน โอ้โหนะครับ จังหวะแถวนี้ก็ถือว่า overbought นะครับ ขึ้นไปสูงมาก เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามีโอกาสพักฐานนะ นะครับ มีโอกาสลงมานะครับ indicator ปักลงมาแล้วนะครับ พักฐาน ผมเชื่อว่า พักฐานแนวรับนะครับหกบาทนะครับ ผมมองไว้ตรงนี้นะครับ หกบาทสามสิบ นะครับ เป็นแนวรับที่หนึ่ง แนวรับที่สอง เส้นนี้ครับ ห้าบาท โอ้โห พอดีเลยนะครับ ห้าบาทสี่สิบห้าบาทตรงนี้นะครับ นี่คือแนวรับที่สอง เพราะฉะนั้น ผมมองว่าถ้าผมจะซื้อนะครับ ไม้หนึ่งนะครับ ถ้าผมอยากได้จริงๆหุ้นตัวนี้สมมุตินะ ผมก็จะมาซื้อจุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้ไม้สองอย่างนี้นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ผมมองแล้วถ้าผมจะซื้อผมว่าผมจะเข้า เริ่มซื้อตั้งแต่ตรงนี้ลงมาดีกว่านะครับ ถ้าผมจะซื้อนะ นี่คือสมมุตินะครับ สมมุติ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งผมมองว่าเป็นหุ้นเติบโตนะครับกำไรเพิ่ม แล้วก็งบดูดีนะครับ เพราะฉะนั้นราคาถูก บางครั้งเราอาจจะรอซื้อราคาถูกอาจจะซื้อไม่ได้นะครับ หรือราคาแพงวันนี้อนาคตอาจจะถูกก็ได้นะครับ ถ้ามันเติบโตเรื่อยๆนะ นี่คือบนสมมติฐาน แต่เราต้องติดตามงบไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ หุ้นตัวนี้ก็ถือว่า น่าสนใจน่าจับตานะครับ หุ้นอาหารนะ เป็นส่วนผสม นะครับ อยู่ในอาหาร นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เอาไปทำได้หลายหลายอย่างนะครับ เพราะเป็นวัตถุนะครับที่ใช้ในการ ผสมอยู่ในอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็น่าสนใจน่าสนใจ เมื่อกี้มีเสียงนะครับ เดี๋ยวว่างๆเราก็ไปนั่งอ่านนะครับอันนี้มีเสียงรบกวน เพราะฉะนั้นขอข้ามไปก่อนนะครับ โอเคครับ นี่คือ หุ้น RBF มันอาจจะดูได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันเพิ่งเข้าตลาด นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถามว่านับตอนนี้แพงไหมแพงนะครับ เทียบกับปัจจุบัน แต่ถ้าเทียบอนาคตแล้วผมมองว่ามันก็มีทิศทางที่เติบโตดูดีนะครับ เอาเป็นว่าท่านต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายนะ แต่ว่า ถ้าจะซื้อแถวๆนี้ก็ระมัดระวังนะครับ มันอาจจะพักฐานลงมานะครับ ตามแนวรับต่างๆ ซึ่ง indicator เองก็ มันก็ ขึ้นไปชนเพดานนะครับ สุดๆแล้วเหมือนกันตรงนี้นะครับ เพราะมันต้องพักลงมานะครับ ตามหลักของ เทคนิคนะครับ แล้วพักเท่าไหร่เท่านั้นนะครับ เราค่อยเข้านะครับ อาจจะแถวๆนี้นะครับ ต้องดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งว่ามันจะลงมาแล้วมันจะหลุดหรือเปล่านะครับ หรือถ้าจะซื้อก็อาจจะซื้อไม่ต้องเยอะนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มาค่อยแถวๆนี้ห้าบาทนะครับ แต่ก็ราคาห้าบาทเองก็ถือว่ายังยังยังแพงนะถ้ากับปัจจุบันนะครับ แต่ก็ ถ้ามันเติบโตอนาคตมันก็อาจจะถูกนะครับ อันนี้คือต้อง ต้องสันนิษฐานกันอย่างนี้นะครับ อยู่ที่เราว่าเราจะ ซื้อตามความเป็นจริง หรือเราจะคาดหวังอนาคตล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลงทุนในหุ้นมันก็มีมากกว่าดูงบนะครับ มีมากกว่าดูกราฟ นะครับ ท่านต้อง อาจจะต้องคิดรอบด้านหลายๆด้านนะครับ แล้วก็ ตัดสินใจไปแล้วก็ผิดก็ก็คือต้องโทษตัวเองนะครับ หรือถูกก็ต้องชมตัวเองอย่างนี้นะครับ ว่า เออเราคิดถูก ถ้าเราผิดเราก็ไม่ต้องโทษใครนะครับ เราก็ต้อง ลุยด้วยตัวเราเองนะครับ เอาใหม่นะครับ เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ และเชื่อว่าเราจะอยู่รอดได้ในระยะยาวนะครับ โอเคครับ ขอทุกท่านโชคดีในการลงทุนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ